ใช่ครับ
คุยเพลินวันนี้เราอยากจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับคำที่มันเป็นคำมันใช้คำว่าคำ local ได้ไหม
ประมาณนั้นเป็นภาษาถิ่นละกันครับ ประมาณนั้นครับพี่
อืม ยกตัวอย่างเช่นนะกรุงเทพบ้านผมเนี่ย
โอ้กรุงเทพ
ผมเรียกปลาเห็ด
ปลาเห็ด
ใช่ใช่
โอ้
ต่างจังหวัดเนี่ยเขาเรียกทอดมันอืม
หรือว่าบางคนเนี่ยเขามีการพยายามจำแนกเหมือนกันครับว่าอย่างไหนถึงจะเรียกว่าปลาเห็ดอย่างไหนถึงจะเรียกว่าทอดมันครับ
อืม ผมกำลังคิดอะไรอยู่รู้ไหม
ครับพี่
เราสองคนไม่มั่วว่ะ <laughs> บ้านคุณเรียกอะไรก่อน
มันมันจะแยกประเภทเป็นแผ่นม้วนๆมา ก็เรียกส้มแผ่นพี่แต่มันจะมีอีกประเภทหนึ่งคือเขากวนมาใส่ถุงเป็นแบบว่าก้อนคล้ายๆทรงเหมือนแหนมต้มจิ๋วอะพี่ ถ้าอย่างนั้นผมก็เรียกมะม่วงกวน
อืม สำหรับผมนะตัวผมเองนะผมโคตรชอบเลยอ่ะ
อืมผมลองเช็คในเว็บบอร์ดเวลาเขาคุยกันเรื่องประมาณนี้แหละพี่ว่าแบบไม่ได้เรียกแมงกะบี้เนี่ยมาว่าหมายถึงผีเสื้อพี่
เอาจริงเรานี่ไม่ได้นั่งแบบนี้มาพักหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ครับพี่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามานั่งแบบว่าหันหน้าชนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะแต่ว่าโอเคเราคิดถึงบรรยากาศการนั่งแบบนี้
ครับผม
ก็เลยอยากจะกลับมานั่งแบบนี้อีกสักทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ลองดูว่าเฮ้ยนั่งแบบนี้เผื่อมันจะ work
อ่า
อารมณ์ประมาณว่าพวกเราชวนทุกคนคุยกับพวกเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
คุยเพลินวันนี้เราอยากจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับคำที่มันเป็นคำมันใช้คำว่าคำ local ได้ไหม
ประมาณนั้นเป็นภาษาถิ่นละกันครับ ประมาณนั้นครับพี่
อืม คือประเด็นมันเกิดมาจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพูดคุยกันคือทีมงานของเราเนี่ยอ่ะผมก็อยู่จังหวัดนึงฟิลก็อยู่จังหวัดนึง
ครับ อ่ะ ครับผม
ทีมงานแต่ละคนก็อยู่จังหวัดแตกต่างเราไปของบางอย่างเนี่ยมันมีชื่อเรียกแตกต่างเราไปเว้ย
ครับผม
ยกตัวอย่างเช่นนะกรุงเทพบ้านผมเนี่ย
โอ้กรุงเทพ
ผมเรียกปลาเห็ด
ปลาเห็ด
ใช่ใช่
โอ้
ต่างจังหวัดเนี่ยเขาเรียกทอดมัน
อ๋อ เอ๊ะสงสัยผมจะเป็นคนบ้านนอกนะตรงนี้
เออเอออันนี้ข้อแตกต่างนะ
<laughs> ครับผม
คือคือที่มาที่ไปว่าเราก็ recheck กันอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีอีกหลากหลายอย่างเลยหลังจากที่เรา recheck ว่าเฮ้ยบ้านเองเรียกอะไรวะ
ครับ
บ้านข้าเรียกอะไรวะ
อืม
รวมถึงพี่ๆนะตอนนี้ที่ชมคลิปอยู่เนี่ยอะไรที่บ้านพวกพี่ๆเนี่ยบ้านพวกเราเนี่ยเรียกไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา
ครับ
คอมเมนต์คุยกันหน่อย
ใช่ใช่
ว่าบ้านทุกท่านเนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่าอะไร
อืม
แล้วบ้านคนอื่นส่วนใหญ่นะเขาจะเรียกว่าอะไรกัน
ใช่ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองไล่เรียงกันดูนะ
ครับผมใช่ใช่
ว่า wording หรือคำพูดที่มันมีความแตกต่างกันออกไปเนี่ยนะฮะเอาเข้าจริงแล้วมันมีความหมายลึกๆของมันไหม
อืม ครับผม
เราเริ่มกันด้วยคำไหนดีครับฟิล
ก็นี่อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปเลยครับพี่ปลาเห็ดครับกับทอดมันนี่แหละครับพี่
อ่า โอเค
คือเท่าที่ research กันก็ยกจากไอ้ที่เรา research กันช่วงตอนที่คุยกันในออฟฟิศกันนี่แหละครับว่า
ครับ
เอ่อมันเป็นคำศัพท์อยู่ในพื้นที่แถบภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนครับผมกรุงเทพ
บ้านญาติบ้านญาติ
อ๋อบ้านญาติ
บ้านญาติ
อ๋อพี่คนกรุงเทพอยู่แล้ว
เพชร ของกรุงเทพเพชรบูรณ์บ้านญาติ
เพชรบูรณ์บ้านญาติเออมันมีคำว่าปลาเห็ดครับ
อืม อ่า
ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วถ้าแบบว่าไปสืบค้นเรื่องเกี่ยวกับตามประวัติศาสตร์เงี้ยพี่เขาบอกว่าคำว่าปลาเห็ดเนี่ยจะใช้เรียกเมนูที่อ่าคนภาคอื่นๆแล้วกันฮะเรียกสิ่งนี้ว่าทอดมันกันเนี่ยจะอยู่ตามพวกแบบชุมชนริมแม่น้ำครับผม
ครับ อ๋อ
โดยที่เอ่ออย่างเช่นภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนอย่างพิษณุโลกเพชรบูรณ์หรือว่าไปจนถึงสุโขทัยประมาณนี้ฮะก็จะเห็นเอ่อเรียกว่าอาหารชนิดนี้ได้ชัดเขาก็จะเรียกกันว่าปลาเห็ดครับผม
ครับ อืม ครับ ปลาเห็ดเอาแล้วทำไมถึงเรียกปลาเห็ดล่ะ
อันนี้อ้างอิงจากหนังสือครับผมของชื่อนักเขียนนะครับ ชื่อว่าอาจารย์บรรจบพันธุเมธาครับท่านเนี่ยเขียนหนังสือไว้ว่าคำนี้เนี่ยมันมีที่มาจากภาษาเขมรครับผม
อืม ครับ เอาเหรอ
ใใช่ครับพี่
ปลาเห็ดเนี่ยนะ
ครับผมคือมันเป็นอ่าอันนี้ยกมาจากคำในหนังสือเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการแปลงคำเขมรเป็นคำเรียกอย่างไทยครับ
อืม
โดยแปลงเนี่ยโดยการเอาคำพยางค์ต้นเนี่ยหายไปครับแต่ว่ามีพยางค์อื่นเนี่ยมาแทนมีคำมาแทนประมาณนั้นครับผมโดยที่คำเขมรเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าปรอหิตหรือว่าปรอเห็ดออกเสียงประมาณนี้ฮะ
ครับ อืม อ๋อปลาเห็ด
อ่าออกปรอเห็ดประมาณนี้ครับ
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้คือแปลงคำต้นประมาณนั้นครับ
ครับ
ก็คือเปลี่ยนปรอกลายเป็นปลา
ผมงงนิดนึงนะภาคเหนือตอนล่างเนี่ยโซนโซนนั้นนะสมมุติว่ามาจากเขมรจริงๆนะจริงๆก็ควรจะต้องมาติดทางแบบว่าทางสระแก้วทางอะไรทางนี้สิแล้วทำไมข้ามมาอยู่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนไปซะแล้วล่ะ
ครับ อ่ะ อ่า เหมือนคำว่าเขมรมันมันก็ถูกพัฒนามาจากตั้งแต่อาณาจักรขอมซึ่งเมื่อก่อนพื้นที่มันก็กว้างใหญ่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์ที่แบบว่าสลับวนไปวนมาประมาณนี้ตั้งแต่ยุคแบบว่าประวัติศาสตร์ประมาณนั้นครับผม
อ่า โอเคอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งนะ
ใช่ครับ
แต่ผมมีอีกข้อสันนิษฐานหนึ่ง
อืม
ผมเดาก่อนนะ
ครับผม
ผมสันนิษฐานว่าคือไอ้เจ้าปลาเห็ดเนี่ย
ครับ
แน่นอนนะมันในนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าพวกปลากรายบ้างหรือเป็นส่วนผสมของปลาที่เอามาบดรวมกัน
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ใส่เครื่องใส่อะไรต่างๆเข้าไป
อืม
เนื้อมันเนี่ยมันคือปลา
ครับ
แล้วเวลาเอาไปทอดเนี่ยพอทอดปุ๊บมันฟูขึ้นมา
อ่ะ อ๋อ
พอฟูขึ้นมาปุ๊บมันเหมือนดอกเห็ดอ่ะผมเดาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
เป็นไปได้เหมือนกันครับในเรื่องของลักษณะเพราะว่าตามภาษาของคนไทยหรือในเชิงของภาษาถิ่นมันก็มีการเอาเรื่องของลักษณะไม่ว่าจะเป็นลักษณะในด้านรสชาติรูปลักษณ์ต่างๆมาตั้งก็เป็นไปได้เหมือนกันครับหรือว่าบางคนเนี่ยเขามีการพยายามจำแนกเหมือนกันครับว่าอย่างไหนถึงจะเรียกว่าปลาเห็ดอย่างไหนถึงจะเรียกว่าทอดมันครับ
เออ อ่า ครับ อืมอืม อืม เอ้าเหรอ
ใช่พี่เขาเขาแยกจากชนิดของปลาครับพี่
มันอย่างเดียวกัน
มันมีน้ำจืดกับน้ำเค็มประมาณนี้พี่แล้วก็ลักษณะอย่างเช่นแบบว่าสมมุติว่าเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยมาเอามาสับสับสับพวกแบบก้างอ่อนๆไงพี่ที่แล้วมันสับลงกันได้เลยจนแบบมันละเอียดได้โดยที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะ
เอาเหรอ อ่า โอเค
ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งหรือว่าอย่างปลากายเวลาแบบถ้าเราจะเอาเนื้อมันเราต้องขูดมันออกมาขูดเนื้อมันแล้วก็เอาไปผสมเครื่องแกงนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
ก็จะแยกประเภทกันประมาณนี้ครับแยกน้ำจืดน้ำเค็ม
อ่า
ก็จะใช้คำศัพท์เรียกกันคนละแบบได้เหมือนกันครับ
โอเค อันนี้คือปลาเห็ดที่เราสันนิษฐานก่อนนะเอาแล้วถ้าคำว่าทอดมันเลยล่ะมันมีแบบความหมายไหมคือถ้าเราไปดูความหมายทอดมันเนี่ยมันคืออะไร
ครับผม คือจริงๆลักษณะก็คือเอาเนื้อปลาเนี่ยแหละครับมาบดโดยที่ลงไปทอดในน้ำมันครับพี่
อ๋อทอดมันแค่นี้เหรอ
ครับ <laughs> ลงลงไปทอดในน้ำมัน
มันแค่นี้เหรอ ทอดในน้ำมัน
แล้วลองลิงก์กับเมื่อกี้ว่าเอ่อคำไทยเวลามันแปลงมันจะมีการกร่อนคำบ้างการเติมคำบ้างเรียกว่าลู่ทางแนวแนวเดียวกันประมาณนั้นครับ
โอเค ผมกำลังคิดอะไรอยู่รู้ไหม
ครับพี่
เราสองคนแม่งมั่วว่ะ พี่พี่ใครรู้นะมากกว่านี้นะ
อ่า ครับผม
คือจริงๆนะไอ้เจ้าฟิวอ่ะมันก็ไปดูพวกวิกิดูมาแล้ว
มี reference นิดๆหน่อยๆครับ
ใครรู้ลึกมากกว่านี้ใครพอจะ research ได้มากกว่านี้
อ่า
คอมเมนต์เลย
ใช่ครับ
คอมเมนต์เลยนะ
ใช่ครับผม
ผมว่าเราสองคนไม่มั่วว่ะ
อย่าให้หลุดไปมากกว่านี้
เออแต่อย่างนี้อ่ะมันมีข้อแตกต่างแล้วนะก็คืออ่ะทอดมันกับปลาเห็ดบ้านเพื่อนๆเนี่ยเรียกว่าอะไรกัน
ครับ ครับผม
คอมเมนต์ได้นะ
ใช่ครับ
อันนี้อย่างที่หนึ่งแล้ว
อืม
ก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ ต่อมาก็คือก่อนที่เราจะไปแมงกะบี้หรือไปกันที่อ่าผีเสื้อเนาะ
ครับ ครับผม
มันมีอย่างหนึ่ง
อืม
เหนือตอนล่างกลางตอนบนเหมือนกันนะ
ครับผม
บ้านญาติผมเนี่ยเขาเรียกว่าส้มแผ่น
บ้านญาติ ส้มแผ่น
ส่วนที่อื่นส่วนใหญ่นะก็จะเรียกว่ามะม่วงกวน
มะม่วงกวน
อ่าเซเว่นที่ขายเนี่ย
อ๋อ ครับ
มะม่วงกวน
อา
ลักษณะก็คือมะม่วงที่มันอาจจะสุกเยอะเกินไปเขาก็นำมาแปรรูปโดยการที่เอามาเอาเนื้อเนี่ยเอามากวนมาผสมรวมกัน
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็พอกวนเสร็จเรียบร้อยมีปรุงรสนิดหน่อย
อืม
แล้วก็เอานำไปตากแดดบางทีก็แผ่นใหญ่บ้างแผ่นเล็กบ้าง
อา ใช่
นะก็แผ่นเนี้ยแผ่นที่ที่ผมชอบนะแผ่นประมาณเท่านี้ปุ๊บแล้วก็กินพอดีคำอ่าบ้านคุณเรียกอะไรก่อน
ๆ ครับ อ๋อ มัน มันจะแยกประเภทพี่ ถ้าสมมุติว่าเป็นแผ่นม้วน ๆ มา ก็เรียกส้มแผ่นพี่
อ่า
แต่มันจะมีอีกประเภทหนึ่ง คือเขากวนมา แต่ว่าไม่ได้เอามาทำให้มันเป็นแผ่น ใส่ถุงเป็นแบบว่าก้อนคล้าย ๆ ทรงเหมือนแหนมส้มจิ๋วอะพี่ ถ้าอย่างงั้นผมก็เรียกมะม่วงกวน
อืม คุณคุณเนี่ยนับวันนี้คุณเริ่มตอบแบบหลักกงหลักการเลยคุณเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนะ
ครับ
คุณน่าจะไปทำอาชีพสสนะผมถามคุณว่าบ้านคุณเรียกอะไรคุณนึกผมต้องมันมันต้องแยกจำแนกกับนู่นนี่นั่น
โอ้โฮ สอง เรียกสองอย่างพี่ <chuckles> มัน มัน สอง อย่างไงพี่ แต่คือแหล่ง แหล่งมันมาจากเดียวกันกรรมวิธีเหมือนกันเลยพี่
ก็บ้านมึงเรียกอะไรเล่า
ก็มันเรียก สอง อย่างพี่ <chuckles> ส้มแผ่นก็เรียก มะม่วงกวนก็เรียกพี่สองอย่างอะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคอ่ะทีนี้มามาต่อกันด้วยเรื่องของจะส้มแผ่นหรือมะม่วงกวนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันน่าจะมีที่มาที่ไปเหมือนกันเนาะเป็นยังไงบ้าง
มีลักษณะการจำแนกประมาณหนึ่งครับผมคือคำว่ามะม่วงกวนเนี่ยมันเป็นการเรียกรวม
อืม
ๆ ครับของการเอามะม่วงอะมาแปรรูปมีกรรมวิธีของมันอย่างที่แบบว่าหลาย
ครับ
ๆ คนก็น่าจะทราบกันนะครับผม แต่ว่าการเรียกอะไรบางอย่างมันจะ
อืม
อาจจะ ว ไปดูถึงวิธีการ หรือว่าลักษณะการทำเหมือนกันพี่อย่างเช่น
อ่าอ่า
คำว่ามะม่วงกวนเป็นคำที่ใช้เรียกโดยทั่วไป
ครับ
เป็นคำที่แบบ อ่า สามัญประมาณหนึ่ง เวลาเราจะนึกถึงการแปรรูปมะม่วงชนิดนี้ ก็เราจะเรียกมะม่วงกวนครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีรสหวาน
อืม
มีหรือว่าหวานอมเปรี้ยวครับผมหรือว่าอาจจะเปรี้ยวจัดหน่อย
ครับ
ๆ ขึ้นอยู่กับว่าพันธุ์ของมะม่วงที่เอามาใช้ประมาณนั้นแล้วคราวนี้ก็อีกคำหนึ่งที่โอเคยกมาคุยกันวันนี้คือคำว่าส้มแผ่นครับผม
อืม ส้มแผ่น
อืม ก็
ทำไมถึงเป็นส้มแผ่นด้วยวะ
ก็คือมักจะถูกใช้เรียกอย่างในที่บอกเมื่อกี้เลยคือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับผมโดยที่มักจะเป็นการทำโดยการแบบว่าเอามะม่วงที่กวนมาแล้วเนี่ยเอามาไล้ก็คือการเอามาทำให้มันเป็นแผ่นพี่
โอเค อืม
แล้วก็ส้มเนี่ยมันก็คือมีการสันนิษฐานว่าส้มนั้นอาจจะหมายถึงรสชาติเปรี้ยวจากลักษณะของตัวมะม่วงกวนเองหรือส้มแผ่นที่เราเรียกกันเนี่ยครับ เพราะว่ามันมีรสหวานอมเปรี้ยวด้วยครับ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นครับผม
คือในโซนโซนนั้นนะนะครับคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบเป็นเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะจะถูกขนานนามว่าส้ม
ครับ อา ใช่ๆใช่ครับ
ส้มคือเปรี้ยวประมาณนั้น อย่างที่เพชรบูรณ์เนี่ย
อืม
ดังนะปลาส้ม
เออ
ไร่กำนันจุน
ครับผม
ไอ้ก็ได้โคตรดังเลย
เออ
นะฮะมันก็ออกออกแบบแบบเปรี้ยวๆหน่อย
ครับ
นะอันนี้ผมก็ชอบมากนะมันก็เลยเป็นที่มาว่าอ่ะในโซนโซนนั้นเขาจะเรียกส้มแผ่นนะบ้านเพื่อนๆภาคอื่นละฮะมีแบบว่ามีใครเรียกส้มแผ่นบ้างไหมถ้ามีภาคไหนเรียกนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือจริงๆมันอาจจะมีชื่ออื่นก็ได้นะภาคใต้อาจจะเรียกอย่างหนึ่งก็ได้
อืม ครับ เออ
นะครับคอมเมนต์คุยกันหน่อยว่าไอ้สิ่งเนี้ยบ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรกัน
นั่นสิครับผม
อ่ คุยกันได้นะครับ
ใช่ครับ
ไปต่อกันที่แมงกะบี้
แมงกะบี้ครับผม
เป็นยังไง
คืออย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปว่าแมงกะบี้นั่นคือผีเสื้อนะครับผม
อ่า
คำนี้เนี่ยจะถูกใช้อยู่ในพื้นที่แถบภาคเหนือกับภาคอีสานครับ
อืม
โดยที่ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นคำรวมๆไว้เรียกแบบว่าสัตว์หรือว่าแมลงที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับผีเสื้อ
โอเค
คือถ้าแบบวิทยาศาสตร์เลยคือมันจะมีแบบว่าจำแนกตระกูลสัตว์วงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ถ้าเป็นแบบภาษาถิ่นไปเรียกเนี่ยเราจะเรียกสิ่งนั้นรวมๆกันว่านี่คือแมงกะบี้ประมาณนั้นครับ
อืม ครับ
แต่ว่าผมลองเช็คในเว็บบอร์ดเวลาเขาคุยกันเรื่องประมาณนี้เลยพี่ว่าแบบเอ้ยคนภาคไหนคนจังหวัดไหนเรียกอะไรยังไงบ้างพี่
อืม
มันจะมีบางจังหวัดหรือบางพื้นที่ครับที่แบบว่าไม่ได้เรียกแมงกะบี้เนี่ยว่าหมายถึงผีเสื้อพี่อย่างเช่นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนบางอำเภอนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นบางตำบลบางหมู่บ้านเลยด้วยซ้ำตัวแมงกะบี้เนี่ยจะหมายถึงแมลงปอครับ
อืม อ่าใช่ใช่
อ่าแต่ว่า ผีเสื้อก็จะกลายเป็นแมงกะแมงกะเบอร์แมงกะเบื้อประมาณนั้นแทน
ใช่ใช่ คือทางภาคเหนือนะเหมือนอย่างพี่อ่าบี้เดอะสตาร์เนี่ยเขาก็จะชื่อกัมบี้ซึ่งซึ่งแปลว่าแมลงปอ
ครับ อ่าใช่กัมบี้ใช่
อ่ากัมบี้
ครับผม
นะแต่ว่าถ้าเป็นผีเสื้อเนี่ยเขาเรียกกัมเบอร์
เออใช่
อ่าพี่น้องชาวเหนือ
ครับ
มาคอมเมนต์เพิ่มเติมเลยนะ
ใช่
มีอันอื่นๆตัวอื่นเนี่ยจะเรียกยังไงหรือเราที่บอกไปเมื่อกี้อาจจะผิดก็ได้
อืม
นะครับยังไงมาคอมเมนต์คุยกันหน่อย
ใช่บ้านพี่ๆเรียกอะไรกันแล้วแต่พื้นที่เนาะ
เออเออเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายคำมากๆเลยนะที่มีการเรียกแตกต่างออกไป
อืม ครับ
สำหรับผมนะตัวผมเองนะผมโคตรชอบเลยอะ
อืม
สมมุติว่าเจอใครบางคนนะมาอู้กำเมืองใส่เนี่ย
ครับ
ผมชอบชอบ
อืม
ชอบคุยกับเขาเฮ้ยช่วยช่วยอู้กำเมืองคุยกันหน่อย
ครับ
เราเนี่ยคุยเป็นกลางเลยอะพอเราอู้ไม่ได้ไง
อ่ะ ครับผม
หรือแม้กระทั่งไปเจอเพื่อนที่แบบแล่งตายนี่
อืม
เราก็อยากให้เขาแล่งตายใส่เราหน่อย
ครับ เออ
อยากแบบอยากฟังอะ
ครับ
คือสำหรับผมผมมองว่ามันเท่มากเลยอะคือมันเป็นความยูนิคเฉพาะตัวที่อย่างเราเองที่อยู่กลางอย่างเงี้ยเราจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่นานอะกว่าจะได้ซึมซับอะไรเงี้ยแล้วไม่ใช่ว่าจะพูดได้ง่ายๆ
อืม ครับ อืม ถูกต้องเลย
นะครับคำต่างๆนี้มันแบบมันต้องใช้เวลาในการสะสมมา
ใช่
แล้วชอบอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับพี่
คำอีสานเนี่ย
อ๋อ
คำอีสานที่มันจะจะคือจะมีคำสร้อยอะไรต่างๆมูนอุ้ยปุ้ย
ครับ เออกระดอกกระเดียแท้เนาะอย่างนี้
เอออุ้ยมันมันสารพัดคำเลยอะ
คำคำวิเศษคำสร้อยเนี่ยเยอะมาก
ใช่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 
ครับผม
อ่ะดูมาถึงตรงนี้แล้วนึกถึงคำไหนที่เป็นคำที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับ
ของจังหวัดของเพื่อนๆนะ
อืม
หรือบ้านเพื่อนๆมีคำไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยพูดคำนี้ออกมาแล้วมันรู้สึกเท่อะมารู้สึกแบบยูนิคเป็นเอกลักษณ์ของเราอะไรเงี้ยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยแล้วนอกจากคอมเมนต์คำนั้นนะ
ครับ ครับผม
บอกความหมายมานิดนึง
อ่าใช่ใช่
<laughs> เราจะได้รู้ว่า
บอกความหมายด้วย
คำนี้แปลว่าอะไร
ครับผม
บอกความหมายมาหน่อยเผื่อว่าอนาคตเราจะได้หยิบคำต่างๆเนี่ยลองมาใช้กันดู
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เนาะเนาะเนาะ
ถูกต้องเลยครับ
อ่ะอันนี้ก็คือคุยเพลินวันนี้นะครับที่อยากจะเอาเรื่องนี้
ครับ
มาพูดคุยกันนะฮะแล้วก็เพื่อนๆแนะนำมาได้นะว่าอยากจะให้เราหยิบยกเรื่องไหนมาพูดคุยกันในในช่วงต่อๆไปนะครับ
อืม ครับผม
นะอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วฮะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ